หมาปีลึกเมนูจากเสาไห้ที่เขาขายอยู่ตรงนี้มาเป็น100ปีอะคุณ ซึ่งร้านนี้ตอนผมเข้ามาบรรยากาศเป็นชุมชนเก่าแก่ ที่เหมือนร้านอื่นๆข้างๆนี่คือปิดกันไปเกือบหมดแล้ว แต่ยังเหลือร้านนี้อยู่ร้านหนึ่งที่ขึ้นป้ายว่าเกี๊ยวกรอบ100ปี ซึ่งเป็นร้านที่พี่อึ่งซึ่งเป็นคนพื้นที่เขาเล่าให้ผมฟังว่า ร้านนี้ตำนานจริงอร่อยจัดแล้วราคาถูกมาก แล้วคุณดูสิ่งที่ผมตามมาเจอ อันนี้ราดหน้าเกี๊ยวกรอบจานละ 35 หรืออันนี้กะเพราเกี๊ยวกรอบก็ 35 และตัวสุดท้ายพระเอกของคลิปนี้ หน้าตาคุ้นๆไหมครับ นี่คือผัดไทยเกี๊ยวกรอบครับจานนี้ก็ 35 ซึ่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์คือเกี๊ยวกรอบ คุณฟังนะ คุณมันบางเบาแล้วกรอบจัดเลย ส่วนรสชาติการทอดคือโคตรอร่อยแบบไม่อมน้ำมัน แล้วเหลือจะเชื่อคือมันมากับซอสผัดไทย ที่ตีมาทั้งลูกเปรี้ยวหวาน แล้วเคล้ามากับเครื่องกุ้งแห้งเครื่องถั่วเครื่องไข่ตักคำไหนขึ้นมาแล้วเกี๊ยวชุ่มๆนะ โอ้โหคุณตุยอะอร่อยเกิน และร้านนี้คือร้านเกี๊ยวกรอบ100ปีครับ อยู่ที่เสาไห้จังหวัดสระบุรีโคตรเต็ม10ให้11อะคุณ